ากาศประเพณีแห่เจ้าแม่ทับทิมพิชัยที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ โอ้โหงานนี้ใหญ่นะอ่ะไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนแล้วไม่ใช่งานที่เขาแบบว่านานๆจะได้จัดกันนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าเป็นงานใหญ่จริงๆต้องชุดแดงมาแบบนี้หลายคนเห็นบรรยากาศนึกว่าไอ้ตรุษจีนแล้วเหรอ
อุ๊ยไม่ใช่
<laughs> ยังครับยังที่นี่คือศาลเจ้าแม่ทับทิมพิชัยตำบลในเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับชาวบ้านที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็คนแถวๆนั้นอ่ะเขาก็มาร่วมงานกันกับประเพณีแห่เจ้าแม่ทับทิมพิชัยครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจัดมาแล้วนะร้อยกว่าครั้งนะครับทำแบบนี้เพื่อเชิดชูองค์เจ้าแม่ทับทิมพิชัยและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่เคารพศรัทธาต่อองค์เจ้าแม่นั่นเองนะครับอ่ะการจัดงานประเพณีนี้เนี่ยชาวบ้านในอำเภอพิชัยนะฮะเขาปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นประจำทุกปีและจัดเป็นประเพณีท้องถิ่นอีกด้วยอีกทั้งการแห่เจ้าแม่ทับทิมที่นี่ฮะมีความยิ่งใหญ่เป็นอันดับที่สองในเขตภาคเหนือตอนล่างเลยนะ
ค่ะ
ก็น้องๆนครสวรรค์
อ๋อ โอ้โฮ แต่งานใหญ่ อุ๊ย ดูมังกรสิงโตอันนี้มังกรหรือสิงโตอะ
อ้าวแต่ที่นี่ก็หนัก โอ้ยมังกร
เออ อ๋อ
เอ้ยดูดีๆดูดีๆน้องใบตอง
ก็ก็เห็นเชิด ๆ เหมือนกันเลยไม่แน่ใจเท่าไร
<laughs> ดูที่ความยาวเอาง่ายๆมังกรจะยาวอย่างนี้แล้วดูขบวนเขา
อ๋อ ยาวกว่า เออ เหมือนตรุษจีนจริง ๆ
อ่ะใช่ไหม
ใช่
อย่างที่ผมบอกอาจจะสับสนว่าตรุษจีนไวจังอ่ะทางคณะกรรมการศาลนะครับได้กำหนดให้มีการทำแล้วก็แห่ประเพณีองค์เจ้าแม่ทับทิมเป็นประจำทุกๆสามปีและจะต้องมีพิธีในการเปลี่ยน เครื่องทรงทุกๆหกปีหรือเจ็ดปีด้วย
อ๋อ
ทุกพิธีนะครับในการไหว้เนี่ยเขาทำตามแบบประเพณีจีนโบราณครับส่วนพิธีทิ้งกระจาดก็จะทำกันต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วขบวนแห่ปีนี้นะฮะเขาบอกว่าเริ่มจากศาลเจ้าเจ้าแม่ทับทิมพิชัยแล้วเดินแห่รอบไปยังตลาดพิชัยอีกด้วย
อืม
แล้วก็มีการแสดงเชิดสิงโตอ่าแล้วก็มีการระบำถ้วยมังกรระเบิดน้ำและอื่นๆอีกมากมายอันนี้สิงโต
โอ้โฮนี่อันนี้สิงโต อา
อ่าเป็นไง
อ๋อสิงโตจะสั้นกว่า
อ่าหางมันจะ
มังกรจะแบบยาว ๆ
ถูกต้องแยกแยะกันให้ถูกเด้อโอ้แต่ดูดูดูเฮ้ยเขามีฝีมือนะ
อ๋อ ค่ะ โอ้ๆว้าย อุ๊ย
ไม่ง่ายนะแบบเนี้ย
อ๋อ
โอ้อ่ะก็สนุกสนานเพลิดเพลินกันไปแบบนี้แหละครับ
ค่ะ โอ้โฮดูนี้ดิ ดูนี้ดิสูงมากเลยอะ
โอ้โห เห็นแล้วหวาดเสียวแทนสิงโตอ่ะน้องๆหนูๆโอ
โอ้หวาดเสียว อุ๊ย อันนี้น่ารัก อาหม้วยอะ น่ารักอะ <chuckles>
เอาหมวยเอาหมวย
ก็แต่ละที่เขามีการจัดงานที่แตกต่างกันออกไปเนาะ
ครับ
ในช่วงตั้งแต่วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะ